สิ่งที่มาตรการที่เราที่จะ ช่วยเหลือ ตัวเกษตรกรนะครับ ก็คือในเรื่องของอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของอาจจะ ในเรื่องของเช่นต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยจะทำยังไงนะครับ เกษตรกรเนี่ย ได้ต่ำลงเพราะว่าจริงๆเนี่ย ต้องเรียนว่า ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย วัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็จำนวนมากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ ทาง ภาครัฐช่วยเหลืออะไร เพราะว่าจริงๆเมื่อวานเราก็ได้คุยกันมาส่วนหนึ่งก็อยากจะมาเยี่ยม แล้วก็มาขอความเห็นเพิ่มเติมนะครับ ในพื้นที่นะครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกับความต้องการเขาจริงๆไหมเอาตัว
เพราะว่าการบริโภคในช่วงของโควิดมันลดลงพอสมควร ก็ทำให้ลดการเลี้ยงกันลงไปครับทำให้ ก็ปริมาณของหมูหายไปจากระบบพอสมควรโรคที่ดีขึ้นก็ทำให้ราคาดีขึ้นทำให้เกษตรกรก็อยากจะกลับมาเลี้ยงนะฮะแล้วก็ อาจจะได้อยากได้รับการส่งเสริมจาก ทางหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนับสนุน ดอก เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือ งบวิจัยเพื่อ รองรับการป้องกันเรื่องโรคอะไรต่างๆเนี้ยครับ